โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ลุงหนูไปเล่น AirDrop ก่อนนะ
โชคดีนะ
พี่วิ่งปล่อยหนูเดินเดี๋ยวหนู
แล้วโทรเสร็จแล้วโทรหาเฮียนะเกล
ไปเช็ด ไม่เล่นนะหนูโทรหาลุง หาเพื่อน
เกล
ฮะ
อ๋อมีแล้ว
ขายเมเทอร์แบ็คครับ
เอาปะปะ
จะมาเลยครับ
ไปไปไป
แล้วก็หน่อยเกาะใช่ไหม
ขายยาชุบหกวิครับ
คนไหนคนไหนพร คนไหน
ขายยาชุบ
คนนี้ครับมันไปซื้ออะไรเพนเกาะอะไรอีกแล้ว
ก็หนูก็ลองคิดดูแล้วกัน
ไม่ใครจะพักก็พักไงเดี๋ยวเดียวจะเล่นเดี๋ยวเปิดอาวุธมาเดี๋ยวยังไม่เล่นเลย เพื่อนใครอยากเล่นมาลูกเอแล้วลูกเอ ลูกเอลูกเอ มีอยู่สี่คนเองอ่ะในระดับห้าคน มันต้องถอดใช่ไหม
ไหนนะคะ ลูกไหนนะ
ปิ้งไปสัญญกรรมกลับเถอะ
ทำไมอ่ะ
เอ เอ เอแอดมก
ทำไมอ่ะ พี่เห็น มันไม่น่ารักหรอ
ยูมีโจรในร้านเสื้อผ้า
เฮ้ยโจรจริง กูเปลี่ยนเสื้อไม่ได้
โจรปล้นในร้านเสื้อผ้าไม่ได้นะ
ถ้าความคิดถึงมาพร้อมกับฝนอุ้ยพี่หนูไม่ได้ยินเสียงพี่เลย
จ๋าที่
โอเคได้ยินละ
มาฝนเป็นทราย
จัง
ใช้ชีวิตมานิดหน่อยค่ะพี่
ทัน
เรามาทันเราแต่งทัน
โอ้ยตอนแรกนึกว่าไม่ทันแล้วยูยูออนถอด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตั้งรับตั้งรับก่อน
มีปืนนะมีปืนนะเขาเดวโดนยิงเดวโดนยิงอ่ะ
เกโดนยิงระวังวงด้วยนะ
มีปืนมะมีปืนมะ
มีมีแต่พี่โดนยิง
โดนยิง
พี่มีแต่ว่าก็
ยิงปืนเขาให้หน่อยอ่ะ
ถ้าเขาไม่ลงมาเดี๋ยวเขาก็ออกวงยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนยิงนะ
เราอยู่เราอยู่เราอยู่
เล่นไม้เล่นไม้เล่นไม้
อยู่ที่ของเราก่อน
โดนยิงนะ
ใจเย็นนะแม่แม่ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไม้ไม้ไม้เล่นไม้ก่อน
พี่ล้วงล้วงปืนเขาให้หน่อย
ลงปืนให้หน่อยได้ไหม
ฮัลโหลเอ้ยฮัลโหลมึงช่วยถือปืนแก้หลังก่อนหลังเข้ากู
ให้แกให้แกให้มา
ชุบเพื่อนหน่อยค่ะชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยพี่ชุบเออปิ้งละปิ้งละพี่ชุบปิ้งละ
แล้วคนนี้ใครชุบยัง
ชุบมิเกลแล้วค่ะชุบมิเกลแล้วอ้าวยูนาชุบแล้วเหรอโอเค
ชุบแล้ว
เอาไอ้วากลับมาได้ไหมวาปล่อยเลย
เพื่อนตายฝั่งนั้น
พี่วินมาเล่นคู่ผมก่อนพี่วินพี่วินมาไล่ซ้ำก่อนพี่วินพี่วิน
รถโอบนะ
โดนแก้โดนแก้โดนแก้
เลยนะเขาเล่นกูตายนะ
สวยสวยสวยชุบชุบพี่
ชุบเพื่อนหน่อย
ชุบแล้วค่ะพี่ชุบแล้วอันนั้นพี่ชุบแล้วค่ะนิเดียว
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
เดี๋ยวชุบพี่ทำแล้ว
ลามอยู่นะลามอยู่นะออกไปนะ
เอ้ยเกลเกลเกลพี่หยินชูพี่ทำอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยว
เกิดแล้วเกิดแล้วเกลเกิดแล้ว
ล้มนะคะล้มนะ
หวังต้ามึงอย่าเล่นแยกหวังต้าเล่นแยกมาย่า
ยัดโอเค
ตาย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 
นี่นี่คนนี้คนนี้ปืนยิง
พี่พี่ขวาขวามือขวามือ
ชุบแล้วเขาชุบแล้วเขาชุบแล้วนะ
เพื่อนไปขัดให้มาเพื่อน
ใครโทรมาวะเนี่ยเรากูควักอาวุธไม่ได้
ปืนปืนสีขาวเขายิงนะ
ตรงนี้ตรงนี้จะมีคนเกิดตรงนี้จะมีคนเกิด
ระวังวงระวังวงดูวงดีๆโดนยิงโดนยิง
ระวังระวังระวัง
คนนั้นทำไมปืนเขายิงให้ฉุบ
โอ้ยขอโทษพี่หินพี่หินซ้ำหน่อย
หนูโดนยิงนะซ้ำหน่อยซ้ำอ่ะ
มาซ้ำหน่อยมาซ้ำ
ตรงนี้กลับไปเล่นตรงซ้ายดีกว่าไหมตรงนี้เอากลับไปเล่นตรงซ้ายดีกว่า
โทษมินอันนี้ชุบยังซ้ำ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 
ตายแล้วตาย
นู่นนู่นนู่นกระเป๋าแดงตายยังกระเป๋าแดงแม่กระเป๋าแดง
ต้องยิงนะ
โดน
ไม่ตายไม่ตาย
จุ่มจุ่มได้นะอเล็กยิงจุ่มได้ยิงถึงจุ่มได้จุ่มได้พี่
โดนอ่ะ
เขา
ออกวงระวังออกวงระวังออกวงระวังออกวง
วนจุ่มกันวนวน
เขาเกินนะ
ระวังวงระวังวงระวังวงใจเย็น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 
เราแยกแล้วนะ
มิเกลมิเกลหน้าหลัง
ไม่ตายยังไม่ตาย เข้าวงเข้าวงเข้าวง เขายิงนะเขายิงนะเขายิงนะ
หาท่อเล่นพี่หาท่อเล่นอย่าอย่าบุกเข้าไป
โดนยิง
ล้มนะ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 
โดนยิงโดนยิง
โดนยิง
โดนยิงอีกแล้วมินโดนยิงอีกรอบ
ล้มนะคะล้มนะ
โดนยิงดูดูดีๆนะมีมีผู้หญิงด้วยนะฝั่งเขามีผู้หญิงด้วย
ค่ะโดนซ้ำอยู่
มีปืนไหม
กันตาย
มินชุบทามอยู่นะ พี่โลพี่โลมินชุบทามอยู่พี่ ตื่นตื่นทามตื่น
พี่ซ้ำหน่อย ตาย เอาป่ะ
ชุบเพื่อนอยู่นะชุบเพื่อนอยู่
ชุบหยินชุบมิเดล
ตายละตายละตายละ
เกิด
ชุบมิเกลแล้วนะหยินชุบมิเกลแล้วค่ะกันหน่อยกันหน่อยเพื่อนกันหน่อยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวชุบพี่มินให้เดี๋ยวชุบพี่มินแล้ว
พี่ไม่สุข
พี่ครบเร็วหน่อยครบเร็วหน่อย
ไม่ทำไมเป็นปืนนี้
ชุบมินละหยินชุบมินละหยินชุบมินละ กันกันกันหยินนะทามทามทามกันหยินทามกันก่อนกันก่อนเคเคพี่กัน
เดี๋ยวเกิดแล้ว เพื่อนเราชุบเพื่อนให้เกิดก่อน
คนนี้ไม่ใช่เพื่อนนะ
เอาเพื่อนหมดยัง
ดีๆเพื่อนหมดแล้วเพื่อนหมดแล้ว
มาตรงกองซ้ายกองซ้าย พี่ออกกลับมา สวยพี่
เอาไม้มาซ้ำเอาไม้มาซ้ำหน่อย
มามา อุ้ยผิดท่าขออีกที
เฮ้ยคนอื่นอย่าวิ่งใกล้ได้ไหมคนอื่นอย่าวิ่งใกล้
เก็บเลย
ตายแล้วเหรอ หน้าแคปแคปให้ด้วยนะว่าได้อะไรอ่ะ
ตึง เพื่อนเก่งมาก
เก่งมากเลยครับ
มันเดาวอด้วยนะ
เอาแล้ว
เก่งมากเก่งมาก
มีเดียวอ่ะไม่ยังไม่เดา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
หมดพี่เมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุกมึงไหววะน้อง
โอเค แคปทันละ
กระสุนผมหมด
ปืนเราไปไหนวะฮัลโหลเฮ้ย
เบอร์พี่ไหนต้องซื้อเบอร์ใหม่ เก้าห้าเก้าแปดเก้าหนึ่งครับ
ขอบคุณนะพี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ